ที่นอนแมว แมวแห้งแห้ง <laughs> หลับสบายเลยนะ ไอ้เหม็น แมวเหม็น ไอ้แมวเหม็น โอ้ยตะบิดไอ้แมวเหม็น แห้งครับ แห้งรี่ แมวตุ๊ด แห้งตุ๊ด <laughs> ไอ้แมวเป็นตุ๊ด เจ้าแมวเป็นตุ๊ด <laughs> เจ้าแมวเป็นตุ๊ดแบะ หลับเลย หลับปะ ตะเหม็นหลับตอนเช้า นอนนะลูกนอนนะ นอนนะนอนดีๆนอนดีๆ เดี๋ยวป้าจะอาบน้ำนอนต่อน้องหมีเนาะ อืมหลับซะลูกหลับซะ แม่หนูนอนน่ารักจังเลยอะลูก อืม แม่ตัวนี้หลับแล้วใช่ไหม เจ๊เจ๊เจ๊ ดูดูดูทำแก้วดูทำแก้ว เจ๊ เอ้า ห้องใหม่ของแห้งรี่อะเนี่ย หลับซะลูกนะ พี่แห้งทำไมนอนแลบลิ้นนะลูก หืม ทำไมอะลูก ทำไมหนูนอนแลบลิ้นนะ ไอ้ตุ๊ด เป็นไร อืม จะแลบอีกแกแก้วแก้ว แก้วแก้ว จิ้วจิ้ว <laughs>